ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เจอกันตอนบ่ายๆนะคะ เออ วันนี้เนี่ยมี เป็นวันที่จะมีการเลือก ท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันก็มีเหตุแทรกซ้อน <laughs> ทุกคนคงจะนั่งฟัง คงจะนั่งดูนะคะว่า เอ่อเกมการเมืองนี่มันจะเป็นยังไงเนาะซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะต้อง เอ่อก็อยากจะเตือนสติทุกท่านนะคะว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยเนาะมันเป็นเรื่องที่จะต้อง เอ่อ อย่าไปจริงจังมากจนเกินไปได้จะทำให้เราเครียดนะคะ เอ่อไม่ว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าใครจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่าบ้านเมืองเราจะเป็นไปในลักษณะยังไงนงอยากจะมองว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยทำใจให้ ให้สบายๆเนาะเราทำหน้าที่ของเราในฐานะเป็นประชาชนเนี่ยเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เนาะเป็นคนดี ในทุกๆวัน เนาะ <laughs> พอมาดูในเรื่องของเอ่อในส่วนของ กลุ่มของเราบ้างเนี่ยวันนี้เนี่ยเห็นใครคนหนึ่งเนี่ยนะ
เดือดดาล
ซึ่งไม่มีผมเนี่ยนะคะ เกิดอาการ อ่าเขาเรียกว่า
เดือดดาล
ลมเข้า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรพี่นพ
ลมออกหู
อะไรพระศุกร์เสาร์ไอ้พระศุกร์อะไรพระเสาร์แทรกอะไรเงี้ยค่ะคือมีอาการอะไรอยู่ดีๆก็มาด่าคนอื่นเขาโอ้โห เออด่าอะไรวะด่าอะไรอ่ะด่าซ้ำ คือนงรู้นะคุณจะบอกว่า <coughs> คุณจะบอกว่าคุณไม่ได้เอ่ยชื่อใครจะมารับก็รับไปหรืออะไรเงี้ยคือ อ่าเราเป็นทนายนะเราไม่ประสงค์ที่จะ คือเป็นลูกผู้ชายเอางี้ดีกว่านงนงมีความรู้สึกว่าเราอยากจะว่าให้ใครแล้วก็ว่าไปก็ไม่จำเป็นจะต้องมาอุ้ยเนี่ยฉันไม่ได้ว่าให้เธอนะอย่างนั้นอย่างนี้เนาะมาพูดถึงคนคนหนึ่งที่เขากำลังด่าด่าว่าเราว่าเอ่อพาน้องทนายคนหนึ่งเข้ามาในวงการเอ่อ YouTube แล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบ ในส่วนที่ว่าเอ่อน้องเนี่ยเขามาทำให้วงการนี่เดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้นะ คือนงมีความรู้สึกว่า คำพูดคำนี้เนี่ยมันจะต้องกลับไปย้อนดูตัวเอง ในครั้งที่ตัวเองเข้ามาสู่วงการ YouTube เนี่ยใครเป็นคนชวนหรือใครเป็นคนเปิดทางให้เข้ามาสู่วงการ YouTube ของของคุณนั่นแหละนะ ของคุณไม่มีผมนี่แหละ ใครเป็นคนเปิดทางหรือใครเป็นคนเปิดช่องให้คุณเขาคนนั้นเนี่ย ก็คงจะแค่ทำหน้าที่แนะนำใช่ไหมคะว่าเออเนี่ยนะยูทูบเบอร์เนี่ยถ้าคุณอยากทำคุณก็มีความรู้มีความสามารถคุณก็สามารถที่จะทำได้เราก็ให้การสนับสนุนไปตามที่เหตุปัจจัยจะอำนวยอ๋อในฐานะว่าเราเป็นพี่ทนายเนี่ยเออเมื่อน้องเนี่ยก็มีความรู้มีความสามารถเนี่ยอยากจะทำ YouTube เนี่ยเราก็ช่วยกันในฐานะกัลยาณมิตรในฐานะว่าพี่น้องในฐานะว่าเพื่อนร่วมงาน แล้วทีนี้ในส่วนที่ว่า การที่น้องเขาจะใช้ดุลพินิจในการที่จะทำ YouTube ไม่ว่าจะเป็นในในในลักษณะยังไง นงก็มองว่าทุกคนเนี่ยนะคะบรรลุนิติภาวะกันหมด ทุกคนเป็นปัญญาชน ทุกคนเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วเนี่ย แล้วนงก็เคารพ ดุลพินิจหรือว่าเคารพความคิดเห็นของน้องเขาด้วย จริงๆแล้วนงจะมีสิทธิ์อะไรที่จะไปไปโต้แย้งไปสั่งห้ามหรือไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องถามย้อนตัวเองนะย้อนดูตัวเองคนที่เขาให้คุณน่ะมาเป็น YouTube เนี่ยมีคนติดตามคนมากคุณเนี่ยมากมายเพราะเกิดจากเอ่อเพราะเกิดจากความเอ่อที่เขาเนี่ย รักแล้วก็ศรัทธาในตัวของคนที่ เขาแนะนำหรือเขาเปิดช่องให้คุณเนี่ยจนคุณมีคนติดตามตั้งเยอะแล้วสิ่งที่คุณกระทำต่อเขาตอนนี้เนี่ยเหยียบย่ำ ทำลาย น่ารังเกียจ คนคนนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะมาบอกคุณไหมว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยหรือสิ่งสิ่งที่คุณมาพูดจากล่าวร้ายหรือว่าทำให้วงการ YouTube นี่มันมัวหมองลงตรงนี้เนี่ยมีใครที่จะบอกคุณให้คุณเลิกทำแบบนั้นได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ถ้าคุณได้ทำผิดกฎหมายละเมิดกฎหมายคุณที่ต้องรับเองในส่วนนั้น นี่เหมือนกันทนายน้องใหม่ของเราเนี่ยน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ของเราเนี่ยเขาจะทำอะไรเราก็จะต้องเขาจะต้องรับผลแห่งการกระทำนั้นถ้าเขาทำผิดนะ แต่ลุงจะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเขาไม่ได้ทำผิดแล้วคนคนนี้ไม่ใช่หมูไม่ใช่หมูไม่ใช่หมูธรรมดานะ หมูที่ไม่กลัวน้ำร้อนใช่ไหมพี่นพ
ใช่ให้หมูตัวไม่ขุดน้ำร้อน
<laughs> หมูเขี้ยวตันนะจะบอกให้คือไม่ได้หมายความว่าเขานงนงจะไปสนับสนุน ใครให้ทำผิดทำชอบแต่นงถือว่าทุกคนเป็นผู้ใหญ่หมดแล้วสิ่งไหนที่ ที่เห็นว่าตัวเอง พูดถึงน้องคนนี้น้องทนายนี่เหมือนกัน สิ่งไหนที่เห็นว่ามันมันถูกต้องก็ทำไปแต่ถ้าสิ่งไหนที่ทำไปแล้วมันจะนำความเดือดร้อนเนี่ยเราจะต้องรู้เองอันนี้ส่งส่งไปถึงน้องด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่านงเคารพการตัดสินใจของของของเขาการที่เขาจะทำ YouTube การที่เขาจะทำอะไรก็ตาม เราในฐานะว่าเป็นเอ่อ เป็นเพื่อน เป็นพี่ บอกบอกบอกว่าอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เคยทิ้งกัน นะถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนงกับพี่นพเนี่ยก็ยังอยู่เคียงข้างน้องเขาเสมอ นะแต่ว่าถ้าสิ่งไหนที่มันจะไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนหรือว่าอะไรเงี้ย
บอกเขาจะเตือน
เออเราก็อาจจะมีการคุยกันแต่ว่าเราจะไป ไปยุ่งเกี่ยวกับการพูดหรือการกระทำของคนอื่นจนเขาไม่มีความเป็นตัวของตัวเองนี่คงเป็นไปไม่ได้ เอฟ ซี บางท่านก็จะบอกว่าทนายนงดูหน่อยนะว่าเตือนน้องทนายหน่อยนะว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะนงไม่สามารถที่จะ ไปไปไปบอกเขา
กำหนดวิถี
ว่าจะต้องทำอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้มันไม่ได้นะคะ เพราะว่าในตอนต้นที่นงเคยมาเป็นยูทูบเบอร์ใหม่ๆเนี่ยก็จะมี เอฟ ซี ของพี่อุทัยเนี่ยเคยบอกพี่อุทัยเหมือนกันว่า พี่อุทัยเตือนทนายนงหน่อยระวังนะ อย่าไปอย่างนั้นอย่าไปอย่างนี้มีเยอะแยะเลยนะคะ เอฟ ซี นงก็เลยมีเอ่อแล้วพี่อุทัยเคยมาพูดอะไรกับนงมากไหมก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะพี่อุทัยจะบอกแค่ว่า เออระวังหน่อยนะมี เอฟ ซี เขาเตือนมานะเออ เออเตือนยังไงเนี่ยพี่เขาไม่ได้บอกหรอกเพราะว่าเราก็เป็นนักกฎหมายเราก็เป็นเอ่อ เป็นผู้ใหญ่เป็น เป็นปัญญาชนเอางั้นนะจะพูดใช้คำว่าปัญญาชนเนี่ยมันก็ก็คงจะได้นะ ก็เราก็จะต้องใช้ดุลพินิจเราก็จะต้องดูว่าคุณเนี่ยเป็นยังไงทนายน้องใหม่นี่เหมือนกัน เขาก็จะต้องเอ่อรู้เพราะว่ากระแสหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันมันจะทำให้เขารู้เองว่าเขาควรจะทำยังไงเพราะตอนนี้มันเป็นเอ่อมันจะต้องให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองว่าเขาจะเดินยังไงเพื่อที่จะให้ตัวเองยังสามารถที่จะมีเอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่า มีแสดงจุดยืนของตัวเองแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองนงเชื่อว่าน้องทนายคนนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ นิสัยไม่ดีเลวร้ายแต่ว่าในมุมมองหรือในการ วินิจฉัยหรือว่า มองมองดูเหตุการณ์เนี่ยหรือว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยอาจจะยัง อาจจะยังเอ่อ มันไม่เหมือนเราคิดเอางี้ดีกว่านะมันไม่เหมือนเราคิดเราอย่าเอาตัวเราไปตัดสินใจแทนเขาเลยถ้าเขาเห็นว่า เอ่อสิ่งนี้เนี่ยมันน่าจะ พูดนั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเขาไปพูดแล้วไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นคนคนนั้นก็สามารถใช้สิทธิ์ทางศาลได้แต่บอกไว้ก่อนว่า ในคดีในการที่เราจะไปฟ้องร้องใครถ้า มั่นใจก็ทำนะคะคุณก็จะได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิ์ของคุณตามกฎหมายแต่ว่าถ้าสิ่งที่คุณ ทำน่ะทำด้วยว่าอยากจะโชว์อยากจะทำเหมือนกับว่าเออตัวเราเองเนี่ยเก่งนะเรามีทนายนะเขาดูให้เราแล้วนะแบบลวดลายมากถ้าลวดลายมากกับทนายเนี่ยนะจะรู้เลยว่าทนายไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เราจะไปข่มขู่หรือเราจะไปทำอะไรได้ตามอำเภอใจใช่ไหมพี่นพ
ได้
<laughs> มีอะไรเสริมไหมคะ น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ของเราเป็นไง
ก็เขาใช้สิทธิ์ตามสิทธิ์ของเขาเนาะเขามีวิถีคิดของเขาแต่ถามจริงๆเขาทำเขาทำตามตามสิทธิ์ของเขาไหมเขาก็ทำตามสิทธิ์แต่จะไม่ถูกใจคนที่ไม่ไม่ถูกใจที่ถูกกระทำหรือเปล่าเมื่อไปละเมิดเขาเขาก็โต้ตอบได้
เออ อืม อืม อ่าก็อย่างนี้น่ะเวลาเขาใช้สิทธิ์เนี่ยอีตาอีตาคนไม่มีผมเนี่ยเอาสิทธิ์อะไรมาด่าว่าเราทนายสามคนเนี่ยบอก
ใช่ไหม เออ
ทั้งด่าว่าเราเป็นคนนิสัยไม่ดีนิกระจอกเอ้ยอะไรเงี้ยนงว่าคุณทำไมถึงเป็นคนที่ไร้เหตุผลขนาดนี้นงอายแทนเลยนะคุณอยากจะไปด่าทนายน้องใหม่คุณก็ด่าไปสิเออ
เพราะว่าไม่ ทำไมต้องมาด่าเราด้วย
ถ้าไม่งั้นเนี่ยนงก็ต้องกลับไปด่าใครที่เปิดช่อง YouTube ให้คุณไหมอ่ะที่คุณโดนที่คุณพูดจา บูลลี่เด็กบูลลี่คนอื่นเขาแล้วก็ด่าทอเราเนี่ยมันมันไร้เหตุผลเนี่ยมันยิ่งน่าอายนะคุณน่ะไม่มองดูตัวเองเลยรู้จักจากแต่จะมาว่าให้คนอื่นเนาะนงอายแทนเลยนะเลิกทำนิสัยอย่างนั้นเออถ้าอยากจะด่าทนายน้องใหม่ก็ไปว่าให้เขาเลยกล้าหน่อยสิไม่ต้องมาแอบอ้างชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ไอ้หมาว้อหมาเวออย่างเงี้ยไม่ต้องพูดกันตรงๆเลยเออคุณทำถ้าเขาทำไม่ถูกกฎหมายคุณชี้เลยว่าไม่ถูกยังไงนะถ้าไม่ถูกแล้วคุณเป็นทนายให้เขาเลยก็ยังก็ได้นะ อืม โอเคถ้าทนายน้องใหม่เบอร์หนึ่งของเราเนี่ยถูกจะถูกฟ้องเนี่ย ถ้าถึงตอนนั้นมาเนี่ยนะนงกับพี่นกก็คงจะต้องมาดูด้วยว่าเออไปทำอะไรทำไมถึงถูกฟ้องแล้วเรามีเอ่อก็คงจะต้องมามาช่วยกันดูนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไปสนับสนุนให้ใครทำไม่ถูกกฎหมายนะแต่ว่า
ใช่
เราน่ะจะไม่มีทางที่จะไปบอกว่าคุณอย่าทำอย่างนั้นคุณอย่าทำอย่างนี้อันนี้เราก็อายุมากแล้ว
เป็นสิทธิ์ของใครของมัน
สี่สิบกว่าปีกันหมดแล้วใช่ไหมจะไปบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาเขาเข้ามาแล้ว
อ่า
เขาไม่ใช่สิ่งของนะเขาก็เป็นนักกฎหมายเหมือนกัน
เขามีความคิดความอ่านเป็นของเขา
เออถ้าเขาทำไม่ถูกคุณก็ว่าเขาสิคุณจะมาพูด แหมทำเป็นพูดดี ไม่เปลี่ยนเลยนะนิสัยเนี่ยนะ วันนี้เนี่ยในสภาก็เดือดแล้ว
นอกสภาก็จะเดือดต่อ
<laughs> ข้างนอกก็ ข้างนอกก็มีการเดือดอีกแต่ว่าเดือดก็อย่างนั้นแหละค่ะไม่จริงจังอะไรมากมายหรอกมันไม่มีอะไรมากมายหรอกฟังคนที่ไร้ราคาพูดเนี่ยวันนี้เนี่ยอ่าก็ขออ่า พูดถึงคนที่ไร้ราคาหน่อยถ้าคุณบอกว่าเราเนี่ยไม่รับผิดชอบคนที่อ่า ที่เราแนะนำให้มาทำ YouTube อ่ะนงว่าคุณอ่ะ จะต้อง ไปขอโทษคนที่เขาเอาคุณมาทำ YouTube นะเพราะคุณเนี่ยทำร้ายคนอื่น มามาก นะในการที่จะมาด่าทอโดยเฉพาะอย่างเรานี่แหละเราก็ไม่ได้ว่าอะไรให้คุณเลยคุณก็มาด่าเราเห็นไหม แล้วก็อย่างเด็กอย่างเงี้ยเหมือนลูกอย่างลูกหลานเด็กๆอายุยังไม่เยอะเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณคุณก็ไปว่าเขาไปบูลลี่เขา อายไหมเนี่ยอายไหมเป็นนักกฎหมายน่ะน้องอายแทนนะ เลิกทำนิสัยอย่างนี้ได้แล้วไปเดินตามก้นคนที่เขาเอ่อเป็นคนชาวบ้านธรรมดาปากร้ายอู้เลิกทำนิสัยอย่างนั้นได้แล้วจะพูดอะไรก็พูดข้อกฎหมายมาเลยถ้าเขาไปดูถูกไปเหยียดหยามไปดูหมิ่นคนอื่นก็ชี้มาเลยว่าคำนี้มันเป็นมันไม่ถูกกฎหมายยังไง บอกตรงว่ายังไม่ได้ไปดูเลยว่าเขาว่าอะไรก็แค่ ได้ฟังมาเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เรื่องของทนายนงก็เลยไม่ได้ไปดูแต่วันนี้เนี่ยขอใช้สิทธิ์พาดพิงนะคะเลิกได้แล้วนิสัยอย่างนั้นงั้นก็ไปลาออกจากการมา YouTube ซะเพื่อแสดงความ รับผิดชอบต่อคนที่เขาอ้างคุณที่เขาสนับสนุนคุณให้มาทำ YouTube น่ะนะแค่นี้ล่ะ
ใช่ คุณ คุณ
เดี๋ยวจะไปดูนายกต่อ <laughs> กราบขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี วันนี้ทำใจให้สบายนะไม่ต้องไปสนใจเรื่องของ เอ่อใครจะมาเป็นนายกก็ฟังให้สบายๆนะคะดูข้อกฎหมายเอ่อของเขาไปด้วยเพื่อจะได้ประเทืองสมองนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะขอให้มีความสุขนะคะตอนเย็น